พี่เปาทำวุ้นเส้น
มาม่าวุ้นเส้น
ได้ยัง
อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ
แม่ต้องใส่น้ำมันต้นไหน
อ่าใส่เอาเอาเอามาม่ามาโชว์เพื่อนๆก่อนว่ายี่ห้ออะไร เอาหน้าปกมาก่อน อ่า หน้าซองมาก่อน
หมดอายุ
นี่ครับ พี่เปากินนี่นะคะ มาม่าวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆอ่าใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปใช่ไหม อันนี้ค่อยใส่ถุงท้าย
ใส่เลย เอาใส่เลยครับ
ใส่นี้ลงไปแล้วก็ใส่อันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใส่แล้วนะครับ
ไม่เห็นมันคิดตังค์ไม่เจอ
ใส่แล้วนะ
ดีไอ วาย มันคิดเทปดำเสร็จเอานี้มายิงแล้ว cancel ออก สุดท้ายนี่มันไม่ได้คิดตังค์ให้ฉันดิ ทั้งหมดมันห้ารายการ มันคิดมาแค่สี่รายการฉันนั่งดูแล้วเอ้า
อันนี้ครับ เอาอย่าเพิ่ง เอาเอาเครื่องปรุง
ทำไมมันไม่ยิงมาให้ฉันวันนี้
เอาเครื่องปรุงมาก่อนครับ
อันนี้ฟรี
เอาเครื่องปรุงมาก่อนครับ
แทนที่ไอ้น้ำมันเดือด
เครื่องปรุงมาก่อนครับ เอามา
อืม
เอามาครับ เอาตัดครับ เขาจะทำมาม่า อย่าวุ่นวายเขา
อันละสิบสอง
เวลาใส่ต้องเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะเพื่อนๆ
หยุด
อ่า เวลาใส่น้องต้องสั่นอย่างนี้เพื่อให้
น้องสั่นตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวเพื่อให้มันหล่นเข้าไป
มาต้องให้มันไปอยู่ได้
อ่า เพื่อนดูนะครับ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่เทหมดเลย อย่าโดนกระทะนะ เพราะกระทะร้อน
แต่ร้อนมากพี่เปาเคยดูแล้วไง
อืม เอามาใส่นี่ครับ หมดหรือยัง
ยังครับ
อืม
หมดแล้ว
อืม
ใช้นี้ต่อไปใช่ไหม
ใช่ เอาพี่เปาตัดเดี๋ยวแม่ใส่เอง อันนี้เพราะมันเหนียว อย่าเพิ่งตัดยาวๆอย่างนี้ โอเค
ขอใส่เอง
มันในนี่ครับ
น่ากินมากเลย
อืม
ทุกคนอร่อยนะพี่เปาชิมมากพี่เปาชอบกินมากเลยวุ้นเส้นเนี่ยมันอร่อย
มันจะเป็นยังไง
แบบจะอร่อย
อย่าเพิ่งเอาเข้าไป ให้วุ้นเส้นมันสุกก่อน
เปาคนๆให้มันสุก
อืม นี่ครับ
จะได้กิน
เบาๆ
ดูวุ้นก่อน
วุ้นเส้นมันจะนี่
แต่ไอเส้นมันไม่ค่อยอร่อยอร่อยทั้งสองนั่นแหละแต่น้ำอร่อยกว่า
ให้เส้นมันสุกก่อนนะครับ อย่าเอาพึ่งเส้นขึ้นครับ
น้องจะทำมาม่าลอยฟ้า
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเอาเส้นลงก่อนครับ เดี๋ยวมันจะสุกไม่เท่ากัน
เออ
เอาลงก่อน อย่าพึ่งคนปล่อยก่อนครับ นี่นะคะเพื่อนๆ อ่ะ ก่อนจะดูกล้องนะ นี่ครับ ดูพี่เปา
น่าจะได้
อ่ะ พ่อครัว ตัวน้อย เอาลงก่อนครับ
พี่เปาเป็นพ่อครัวตัวน้อย
อ่า
อีกหน่อยนึงก็ตัวใหญ่แล้ว
นี่ครับ ดูมาม่าเขานะครับ มาม่าวุ้นเส้นนะเพื่อนๆ นี่ครับ เส้นน้ำใสนะครับ เจอกันอีกทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากกินให้ไปซื้อที่ไหนครับ
ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
โอเค
หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้
อ่า แล้วเพื่อนๆต้องให้ผู้ปกครอง
ดูเลย
โอเค ไปแล้วนะครับ
สวัสดี
อ่าบ๊ายบายครับ